แน่นั่นน่ะชุดมันมาเอาอัน กัปตันคนนี้นะ จักหมอหยังอันมาเอา
อืม
แต่พ่อใหญ่บ่ให้บ่คอยปัดกัปตัน
กัปตัน เจ้าได้
แม่น
เอาขึ้นเอาได้ไหม นี่
ขึ้นบ่ได้แล้วเนาะเขาเป็นผู้หญิงเจ้าแหละขึ้นอ่ะ
เอา ให้ค่อยขึ้นอีก
แม่น
ขอน้ำค่อยให้ค่อยขึ้นค่อยขึ้นจะค่อยขึ้นได้แต่กกขาม
<laughs>
หน้าขามค่อยขึ้นได้
แม่นบ่
มันเหนียวบ่ตุ
ขึ้นได้ก็ขึ้นโลด
มันบ่ใหญ่ปานใด
เออ
ขึ้นได้
ตั้งแรกเทื่อเรามีกกต่ำๆนี่ก็ บ่บ่แน่แล้วเหรอ
ข้าวมาแล้วคนตามเนาะ
มามาแล้ววันนี้ค่อยสิจับจองบ่ให้เจ้าเมื่อใดบ่ จำเจ้าเว้าน่ะค่อยสิเอาอยู่เลยได้บ่
บ่แหละเมื่อก่อน
เมื่อก่อน
แม่นเมื่อ
เมื่อใดละเมื่อเมื่อและเมื่อใดสิมา
อืม
หึ
มะนาวพุ่นแหละ
เมื่อหน้าเมื่อใดเมื่อหน้าน่ะว่าเบิ่งดู
มันใจพร้อมพุ่นแหละมันไป
อันเจ้ามานี่จักเทื่อเลยนางเจ้ามาหาข่อยนี่จักเทื่อเลย
บ่ปีนี้ค่อยหักมาได้มาแต่หึง
ช่องเทือเทือที่ช่องเลย
มาแต่เฮิงพุ่น
สองเทื่อนี่บ่
มาแต่หึง
เทื่อที่ช่องบ่นี่นะที่มาหาประตูได้
แม่นบ่เทื่อที่สองเทื่อบ่เทื่อ
เทื่อที่สามเลยนะ
เทื่อที่สามบ่
สามเทือแล้ววะ
สามเทื่อละ
จำ
แม่นแหละไปเฮาไปก็เทื่อหนึงแหละช่องเทื่อนี้แหละเฮานะเทื่อที่ชามเฮาบ่ได้ไปนำเด้
ข่อยย่าน ข่อยย่านข่อยย่านมันเป็นคือเก่านะเจ้าน่ะนาง
จุมเจ้ามานะ
คันข่อยถามเจ้าคันว่ามัน นั่นหุ่นแห้งเข้าไปจักหน่อยเจ้าว่าพังซะก่อน
เมืองสนางเขากอง
ข่อยย่านเจ้าพังซะก่อนนะ แม่นบ่เบาหนอมบ่อ่อนเจิด
โดยโดยโดยแม่นแม่นก็ เออ
เจ้าเฮียนมาจะใช้พังซะก่อน
ฮะ
ข่อยบ่มีน้ำเลยนาง
บ่มีบ่เป็นหยัง
น้ำน้ำอยู่เทิงใด
บ่มีก็บ่เป็นหยังข้อยกินแล้วเมื่อกี้นี้
อันนี้น้ำกระตุกก็มีอยู่ น้ำมัน จิตประชงนั่นเจ้ามาอย่างเดียวนี่นะ
มาลิ้นนำพ่อใหญ่มายามพ่อใหญ่ว่าพ่อใหญ่มีมีเมีย
มันยังได้เมียบ่
โอ้มายามว่าว่าข่อยมีเมียแล้ว
แม่น
โอ้ คันว่ามีอหลีกา
ดีใจนำเนาะ
ดีใจดำบ่หรือว่าสิช่วยเหลือหรือว่าสิมาเป็นเพิ่มน้ำอีก
เอาคันใดคันเจ้าใดกันเนาะ
หืม
ดีใจนำ
บ่
แม่น
คันว่าเอาเมียแล้วนะก็ มาเพิ่มได้อยู่หรอวะ
คันพ่อใหญ่อยากได้ก็เอาเนาะ
เออ
มันเป็นผู้ หากบ่ให้เป็นผู้ที่สองให้สิเป็นให้เป็นผู้ที่หนึ่ง
เป็นผู้ที่หนึ่งบ่ตุ
อืมให้เป็นผู้ที่หนึ่ง
ให้เป็นเมียน้อยบ่
ฮะ
ให้เป็นเมียน้อยบ่
เอากันเจ้านางกันเอาในเจ้านางอยากเป็นผู้ที่เท่าไหร่
บ่
บ่เจ้านาง
ที่หนึ่งแล้ว
เขาจะเป็นเมียน้อยแล้ว
บ่
เมียใหญ่บ่เป็นแล้ว
สมมติว่าคันค่อยเอาเจ้านี่เจ้าจะเป็นเป็นผู้ที่เท่าไหร่
เอาแล้ว เป็นเป็นเมียน้อยเนาะ
เมียนึงอันนั้น เมียน้อยแล้วเนาะพ่อใหญ่
เป็นเป็นผู้ที่หนึ่งบ่
แม่น
เออแน่เรา
ผู้ที่หนึ่งเนี่ยเมียใหญ่แล้วเมียลูกเนาะตุ
ได้บ่คือเขาเว้าน่ะ
ได้อยู่ดอก
มื้อนี้น่ะบ่ได้เมื่อนได หลายเทื่อแล้วเจ้าบ่งานใด มาตัวบ่หรือมาหยังนี่ขอเบิ่งดู
บ่ได้มาตัวไม่ดี
จักหน่อยแล้วก็ เมืองนอกผู้ใดอยู่อุบล เวียงจันทน์เชียงขวางหลวงพระบาง ตู้ก้อนเอาชาวนางแล้ว
ก็จะนางบอกว่ามันเล่นนำบ่
เบิ่งรถชิปเนี่ยแมลงนี่เด้อ เบิ่งรถจะชิปอันคอยกับเจ้าน่ะ เด้ผู้ชาวมันอยู่นำมันตู้ก้อนแล้วว่ะ
บ่เห็นเฮิงแล้วเพิ่นว่าเนาะมาบัดนี้สงสัยเด้อเนาะตุเนาะ
เอากระปูมาให้พ่อ
เอฟซี เนี่ย
กระปูผู้
อืม
อ๋อกระปูกระปูยามนี้ซ้ำ
โลหนึ่งผู้ใด
ยินดีไปขุดให้
พี่น้องเอ้ย
นี่เนาะ
เนาะยินดีไปขุดให้ได้นี่
อืม
จีบังดู
โอ้
จีชิมบังดูปูสาวนางแซ่บอยู่บ่
กระปูมันจำได้ยามนี้นะ
คอยบ่ได้เจ้านั่นเด้อนางเด้อ
ได้กินกระปู
คอยสิเอากระปูนี่เลี้ยงแม่นอันเป็นอัน อนุสรณ์แบบนี้แหละของชาวนางบ่มีหยังเขา
แม่นแม่นดีเลยอ่ะ
เขาสิปล่อยลงหนองเขานี่ให้มันแผ่มันพื้น
อืมดีแหละ
น่ะแถวนี้บ่มีติกระปู
ปล่อยบ่ได้อยู่ได้ตู่
กระปูนะ
มีกันน่ะ
มีกระบ่บ่หลายได้
มีแต่เราอยากได้กระปู
มีบ่หลายเนาะ
บ่มี
เจ้านางบัดนี้เนาะ
คอยยากอยู่
มื้อหน้าเขาจะขุดไอ้แม่นให้อีกคันจากใดเนาะ
ก็อยากได้อยากกินนั่นแหละบ่แม่นอยากได้เขาสิเลี้ยง เขาสิปล่อยลงหนองนี่จัก สี่ห้าโต โอ้
เมียนเบิ่งบ่
หึ
เมียนเบิ่ง
อาเมียนเบิ่งแล้วแม่นอันแทนแทนหน้าเจ้าเด้
เอาเป็นเอาแม่นเบิ่งแทนเจ้านางเนาะเวลาเจ้านางบ่มาก็ได้เบิ่งกระปูบัดนี้เออ
เบิ่งกระปูแล้วสาวกินฮอดบ่
บัดเวลาค่อยขึ้นฮอดเจ้าค่อยเบิ่งกระปู
แม่นบ่
อืม
ดีเลยเนาะบ่ซั่น
บัดมันขวัดหูขวัดหยังค่อยสิเอาไม้แหย่
แม่นแม่น
เออ
ให้มันขึ้นมา
สลัมพ่อใหญ่ดุ
พยายกินข้าวกับยังมื้อนี้อยู่ผู้เดียว
พยาย
กินอัน ใจเลย
หัวใจ
ไก่นั่นค่อยอันนั้นไก่นั่นเป๊ะเป็ดจีกันกับไก่
เออ
ตายบ่ตุ
ตาย
อืม
ไก่ตาย แล้วก็
ใหญ่ส่ำใดตัวใหญ่บ่
บดแม่มันแล้ว
อ๋อ
ลูกมันก็ชามโตจักไปทางใดลูกนี่ก็เลยลูกใหญ่เติบแล้วชำนกคุมตรงนี้แหละ
พ่อใหญ่ครับว่าเมียนตอนกินตอน
มันตีกัน
ฮะ
เข้าดาว
มันตีกัน
เป็ดตีมัน
โอ้ตีจะตายแล้วเป็ดเนาะ
เป็ดผูกใหญ่นะครับ
ไก่ตาย
วุ่ม วุ่มใช่ไก่ตาย เป็ดยังอยู่
มันสู้กันกับไก่มันก็บ่ได้
บ่แพ้บ่แพ้เป็ด
มาตาม
มันกอดมันกอดเมียนตีนมันหยุ่มเมียนแล้วมันปีกมันใช้ต่ำต่ำ
เออ
มับหมอไก่
ตามจริงไก่และขนาดเป็ดเนาะอันนี้
คอยกันแอบอยู่นี่แหละ มันตีกันอยู่หั่น
จะบ่บ่ในบ่ออก
คอยบ่ได้ออก จักหน่อยหมอไก่ดิ้นบ๊อบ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 มันกับปะมันก็ลงไปบัดนี้ คอยก็คอยก็ว่ามันบ่ได้ตายดอก
อืม
ฮักมันบ่ไปใส่บัดนี้เบิ่งก่อนเป็นได้ยังมันบ่ลูกบ่ไปไปเบิ่งเป็นตายมันใจขาดตายแล้ว
อืม
คอยก็มาคั่ว นี่คอยคั่วอยู่ ฮะคอยขุดคุมมัน พังจีกมันยังมันทันพังซะขุดคุมเนี่ย เมื่ออัน เช้าอัน ฉันมาเมื่อนั้นเอาให้ละช่องโต ไก่น้อยนะ เราเอาแห่ขวางเอา เห็นได้อัน
ของเอาปะ
บ่สิถามชาวนางแค่ก่อนคันคันชิว่าจะขึ้นเมืองนองแต่ชาวนาง
ทำชาวนาให้จบก่อน
คันชาวนางอันชาวนางตกลงเลยบ่ไป ชาวนางบ่ตกลงเลยไป ไปเมืองนองนะ บ่นาง
นะ
ตกลงบ่
อ่า
ฮะ
ในตาราง
ตกลงอยู่บ่เลยหรือว่ามักพลังยังมักพลังแล้วอยู่บ่แล้วบ่ลืมอยู่บ่อยู่นี่
บ่บ่ได้ บ่ได้มากพลังเนาะคันเอาคนมีคนลาวก็สิเอาคนลาว คัน
มัน
เอาข้าง
บ่มีก็
บ่มีก็เลยมักฮอดพลังเนาะส่วนนั้น
แน่บ่
คันบ่มีก็สิเอาของพลังแหละคันบ่มีก็เนาะคันมีก็
ได้แต่คิดเนาะ อืม
มันก็สิเอาบ่แหละมันสิมาอยู่มันไถนาเป็นบ่ มันสิมาชู้เจ้าบ่
เอาก็สิไปเฮ็ดงานนำคันว่าหา
เฮ็ด
ไปอยู่น้ำมัน
บ่ได้
เฮ็ดงานนำพลังน่ะ
แม่น
มันเอาเมืองบ้านมันผู้ใดเมืองเมืองมันเจ้าสิเมืองบ่
เมื่อ คันหาได้แล้วเนาะ
เมื่อนั้นมันเฮ็ดคือจีนอะไร เมื่อแล้วมันขายไปบนอื่นผู้ใด
คันมา
อืม
ขายเจ้าน่ะเจ้าก็สิไปบ่
คันหาได้แล้วเฮาก็บ่เอาแล้วเนาะพลังเอาคนลาวเลยเนาะ
เออ
โอ้เป็นไรผู้เจ้าลองเบิ่งแล้วพลังอ่ะ
ไผหรอกเฮาบ่ได้ลอง
บ่ว่าดอกคันคันบ่ได้ลองนี่บ่จักดอก บ่มักดอก
บ่เฮาบ่ได้เคยเฮาก็เว้าไป
คือกันก็ว่าคันของกินบ่แซ่บนี่ บ่อยากดอกมันสิแซ่บนั่นแหละของฝรั่งมันก็สิต่างของลาวแหน่จักหน่อย
บ่
เขาเจ้าสิมักนี่เนาะ
มันก็คือกันนั่นแหละ
บ่คือใด บ่คือใดเขายังว่าเวียดนี่ชามงาม ฝรั่งช่อง
เอ้า
เขาว่านะ เจ้าสิว่าได้ซั่น
ต่างว่ะ
มันบ่ต่างกันเนาะ
บ่จะบาโท คือกันกับมัน ผู้ลางคนว่า เบิ่งชงมัน เขาถามเลย เขาถามว่าเป็นยิงนี่ คนนั้นเป็นว่าใดมันของมันอันนั้นเอาชนะเขา
ถามผู้หญิง
ถ้าอันเขาถามกันนะ
ผู้หญิงถามผู้หญิง
ถามผู้หญิง คันอยากรู้จักว่าของมันผู้หญิงน่ะมันเป็นนั่นนั่นนี่น่ะเบิ่งเบิ่งหน้าผากมันรู้จักโลดเขา
มันแม่นอีหลีบ่
เออ ขนาดผากกว้างๆน่ะขนาดมันแหละเขาอ่ะ ชั้นใดจ้อมๆน่ะบ่ปานใดแล้วเขาอ่ะ
ข้อยยังได้ซะก็โตน้อยๆนี่
คือชาวนางขนาดและชาวนางนี่
แม่นบ่
แม่นบ่นาง
บ่
ฮะ
บ่
บ่นางอันกระปูนี่เฮ็ดได้กินมันยังแซ่บ
เขาบ่เคยกินกระปูเฮาโคตรซื่อๆเฮาบ่เคย
หืม
มีแต่
กิน
เฮ็ดแบบเฮ็ดกินแซ่บ
บ่เคยกิน
จี้แล้วก็ปน
นะบ่
จี้เฮาป่นเฮ็ดแจ่วเอาตอนนั้น
ข้อยสิปิ้งในตอนแรกนี่แหละ
ปิ้งก็ปิ้ง
ปิ้งเอาก็ได้
แล้วแต่พ่อใหญ่มัก
คันยังมันบดดังแต่ปิ้ง
ข้อยสิปิ้งเอาได้
แล้วแต่พ่อใหญ่มักนั่นแหละ
ปิ้งแล้วบัดนี้ละข้อยสิอัน โอ้ย บ่มีผักกระเดาเนาะเพราะ ผักกระเดาอันปรุงและบ้านเจ้า
บ่มีต้นขะดาวในบ้านเฮา
บ่มีค่ะบ่มีนะ
ฮะ
บ่ได้มีต้นมันได้
บ่มี
บ่มีบ่มีกกมันบ่
บ่มีหักต้นมัน
อือเขตเฮานะ
หรือว่ามันบ่ทันได้ปรุง
มีแล้วพวกเขาปลูกอ่ะ
สาที่อยู่ตะกี้มีแต่ไปเอาแถวบานาลันเนาะ
อืม
เห็นเขาตะกี้เนาะ
บ้านนาลันเพิ่นบ่เอิ้นบ้านไอพรเนาะ
เออแถวทงบานาลัน
บ้านไอพรเพิ่นบ่เอิ้น
บันเบิกแต่พุ่นมี
แถวเฮานั้นบ่ค่อยยังมีต้น
บ้านข่อยในนาข่อยก็ชองชามโคกอยู่ทุ่มพุ่น
สะเดา
มา
หากมันบ่ทันได้
ดอก
พอซื้อมาปลูกอยู่ได้สะเดาหวานนะ
หากับหากับใบหล่น หากับใบหล่น
สิคือกันนั่นแหละอยู่ไส
บ่เมื่อก็ย้ำนี่นางเอ้ย ให้ชุมมัน
บ่เมื่อได้เนาะไผอยู่นำโลกข่อย
เบาน้อมว่าอันนี้มันโอ้ย เว้าเดี๋ยวมาเว้า
ก็มา
ไปอยู่ก็อยู่แล้วแม่ก็มีอยู่เนาะ
ก็มาขอกันก่อนเนาะจึงอยู่นำ
แสดงอย่างนี้
โอ้ย มื้อใดกูจักแล้วเจ้าเว้าแล้วอันนั้น
บ่อยากแจ้งนะ
คือกันกับงัวนางเอ้ยเขาสิเว้าสู่เจ้าพังนึง หลายไปได้จะไปขายงัว
เอางัว